นี่นารันชา นายรู้จักประวัติชานมไข่มุกไหม ฉันชอบกินมากเลยอะแต่มันมีที่มายังไงอย่างนั้นเด้อเฮ้อจรุโนนายไม่รู้จริงๆอย่างนั้นเหรอเนี่ย ก็ช่วยไม่ได้ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะรู้แค่หวานๆดีเท่านั้นเอง มิสตาร์นายพอรู้หรือเปล่า ฮะอะไรนะไม่รู้ประวัติชานมไข่มุกนั่นเหรอพวกแกทั้งคู่นี่ใช้ไม่ได้จริงๆเดี๋ยวฉันจะได้ฟังเองมานี่ มันพูดอะไรกันวะ
Vocal percussion on a whole nother level, coming from my mind. Vocal percussion on a whole nother level, coming from my mind.
เรื่องทั้งหมดมันเริ่มต้นขึ้นที่ประเทศไต้หวันในยุค 1980 ร้านชาฉุน ฉุยถัง ในเมืองไถจง เป็นร้านแรกที่คิดค้นเมนูชาไข่มุกขึ้นมา เมื่อปี 1988 ขณะที่กำลังประชุมอยู่ในห้องประชุมอยู่นั้น คุณหลินซุยหุยผู้จัดการพัฒนาฝ่ายผลิตภัณฑ์ ได้เทขนมหวานชิ้นเล็กลงไปในชา ทุกคนในห้องประชุมเห็นว่าน่าสนใจ จึงทำออกมาขาย ผลปรากฏว่ายอดขายดีมากทำลายสถิติเครื่องดื่มชนิดอื่นๆ บางก็ว่าชานมไข่มุก น่าจะมีที่มาจากร้านชาฮานหลินที่เมืองไถหนานประเทศไต้หวัน ของนายถั่วซ่งเหอ เขาใส่เม็ดสาคูสีขาวลงไปในชาทำให้มันเหมือนไข่มุก เป็นที่มาของคำว่าชาไข่มุก หลังจากนั้นไม่นาน ฮานหลินเปลี่ยนสีสาคูจากสีขาวเป็นสีดำแบบที่นิยมกันในปัจจุบัน ช่วงปี 1990 เครื่องดื่มชนิดนี้เป็นที่นิยมกันมากในเอเชียตะวันออก และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้นั่นแหละนานชา นายเข้าใจหรือเปล่า ฉันอุตส่าห์เล่าให้นายฟังเลยนะเนี่ย เป็นอย่างนั้นเองอย่างนั้นเหรอมิสเตอร์ ฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยนับว่าเป็นความรู้ใหม่ จะเก็บเอาไปไว้อวดคนอื่นแล้วกันล่ะนะอาจะว่าปะเฮ้ยอะไรนะน้อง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 อยากอวดความรู้เลยฮะอะไรนะมีคนเรียก เดี๋ยวพี่สอนให้รู้จักเองว่าซุปผอซุปหมอสีบอสองห่อใส่ไข่เป็นยังไงอะอะไรนะ จะมาแข่งความรู้เหรอจัดแม่ง สุดพออะไรไม่รู้หรอกนะ สุดพอ สุดพอเหรอสุดพอเหรอสุดพอสุดพอ
สุดพอเหรอ
ใช้ความรุนแรงมันไม่ดีเลยนะ
สุดพอเหรอสุดพอเหรอสุดพอเหรอสุดพอ
ชานมไข่มุกเดะมีทั้งสองประเภทเลยนะ รู้หรือเปล่า หน้าหูโง่แบบนั้นคงจะไม่รู้ มันมีทั้งชาผลไม้และชานมเลยนะ ก็สมกับเป็นคนที่ไม่รู้สมอง ฮะอย่าบอกนะว่าไอ้นี่มันคือ เฮ้ยเชฮะ ไข่มุกเหรอ ใช่แล้วล่ะดิโอ มันคือไข่มุกยังไงล่ะ ไอคนที่ชอบจำกัดการกินชานมไข่มุกต่อวันของคนอื่นน่ะ มันต้องโดนแบบนี้ซะบ้าง ได้เวลาตายแล้วไอ้ ไปคุยกับรากมะม่วงแม่ยายสีไส้เด็ก ได้เวลาตาย คนแบบแกมันทั้งไม่รู้อะไรแล้ว ทั้งการกินชานมไข่มุกเกินขีดจำกัด และกินมากเกินไปมันทำให้แกเป็นโรคโรคหนึ่ง ไม่เชื่อครับโม ขี้โกหกขี้โต โรคเบาหวานไงเด็ก ไม่จริง ขาเคียวอิน ไม่นะ เขาโดนตัดขาไปแล้ว อิ่มจัง ตังค์อยู่ครบ ใครมาทวงหนี้ ใคร เพื่อนเก่า อาจารย์อูเกว
เราได้ยกหนี้ให้กันตั้งแต่ 500 ปีก่อน
ท่านบิดข้า และวันนี้ข้ามาเพื่อทวงหนี้
ไม่จ่าย <laughs> เจ้ามีเงินเยอะขึ้นนะ
ตั้ง 500 ปี มีลูกหนี้เยอะๆ ให้ข้าต้องไปเก็บ ข้าก็มีลูกหนี้เยอะเป็นธรรมดา และตอนนี้ข้าก็ได้เก็บลูกหนี้ทั้งหมดที่อยู่ที่นี่แล้ว
ไม่
ใช่ และท่านเป็นคนต่อไปที่ข้าเก็บหนี้
เมื่อไหร่เจ้าจะได้เข้าใจว่าตัวข้านั้นไม่มีตังค์จ่าย
ด้วยตังค์ของท่าน แค่นี้ข้าก็จะได้กลับไปที่ประเทศสารขันได้สักที และคราวนี้จะไม่มีท่านมาขวางการทวงหนี้ของข้าอีก
ฟ้าลิขิตให้ข้าจ่ายตังค์เจ้าซะที่ไหน คนจะจ่ายตังค์เจ้าน่ะข้าเลือกไว้แล้ว
งั้นข้าจะตามหามัน และทวงหนี้มันมาด้วย